เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมโรงงานขนาดใหญ่ หรือแม้แต่อาคารสำนักงานขนาดเล็ก ขนาดกลางขนาดใหญ่ทำไมถึงมีความเย็นอยู่ตลอดเวลา แน่นอนครับว่ามันไม่ได้มาจาก Air Conditioner หรือว่าตัว Cooling Tower อย่างเดียวบางทีอาจจะมีตัว Chiller มาช่วยในส่วนนี้ด้วยครับผม
สวัสดีค่ะกิ่งนะคะกับรายการช่างพูด ทุกคนคะวันนี้นะคะ กิ่งจะพาทุกคนไปรู้จักกับ chiller chiller มีบทบาทสำคัญในระบบอุตสาหกรรมขนาดไหน มีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวเราไปฟังพี่เบียร์ sales engineer ของเราเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมวุฒิพัฒน์ศรีวงศ์วิไลครับ Sales Engineer จากบริษัท Premium Equipment and Engineering จำกัดครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับตัว chiller ที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตัว chiller ตัวนี้กันครับ
Chiller คืออะไร
Chiller นะครับหรือเครื่องทำความเย็นมีหน้าที่ผลิตน้ำเย็นเพื่อไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม หรืออาคารขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ที่ต้องการรักษาอุณหภูมิหรือความเย็นใน area จุดนั้นๆ ซึ่งตัว
Okay.
chiller เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องจักรที่มีหัวใจสำคัญในโรงงานอุตสาหกรรม และอาคารขนาดใหญ่มากๆเลยครับ
Chiller มีกี่ประเภท
Chiller มีอยู่ด้วยกัน สอง ประเภทนะครับหรือสองแบบก็คือ หนึ่ง จะเป็นแบบ water cooler ก็คือการระบายความร้อนโดยการใช้น้ำนะครับ สอง จะเป็นแบบ air cooler คือการใช้อากาศมาระบายความร้อนครับผม ซึ่ง type แรกนะครับ water cool เนี่ยเหมาะสำหรับโรงงานหรืออาคารขนาดใหญ่ที่ต้องการความเย็นมาก เพราะเป็นระบบขนาดใหญ่นะครับ และมีประสิทธิภาพในการทำความเย็นเนี่ยสูงนะครับ ถึงแม้จะใช้ความเย็นสูง แต่ก็มีค่าใช้จ่ายสูง เนื่องจากต้องมีตัว cooling tower เนี่ยเข้ามากำกับ โดยการใช้น้ำในการระบายความร้อนด้วยนะครับ และยังต้องปรับปรุงคุณภาพน้ำให้เหมาะสมนะครับ เพื่อป้องกันการสึกกร่อนและการเกิดตะกันในระบบท่อนะครับ รวมถึงปัญหาแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ยจะได้ยืดอายุของตัวคอนเดนเซอร์ไปในตัวด้วยครับผม ต่อมานะครับเป็น type ที่สองนะครับการระบายความร้อนด้วยอากาศหรือว่า Air Cooler นั่นเอง ระบบนี้นะครับจะเป็นระบบที่เล็กกว่าระบบแรกหรือ Water Cooler นั่นเอง โดย Air Cooler เนี่ยจะมีการจำกัดในการทำความเย็นนะครับ ซึ่งจะมี Area หรือว่า process นั้นๆ ในการจำกัดความเย็นของตัว Air Cool อยู่นะครับ ซึ่งความแตกต่างของระบบ Air Cooler กับ Water Cooler เนี่ยจะแตกต่างกันตรงที่ Air Cooler จะไม่มีตัว Cooling Water เข้ามาใช้ในระบบเหมือนกับตัว Water Cooler นะครับผม และ Air Cooler เนี่ยจะใช้อากาศในการระบายความร้อนแทนนั่นเองครับผม
Chiller มีความสำคัญยังไง
Chiller นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะมีความสำคัญกับโรงงานอุตสาหกรรม อาคารขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะครับ เป็นพวก food and beverage pharma หรือว่าบางโรงงานที่ต้องใช้การรักษาอุณหภูมิให้สม่ำเสมอ ตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันครับผม และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในเครื่อง chiller cooling water หรือว่า product อื่น ๆ ของทางพรีเมียมอยู่ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของพรีเมียมได้เลยครับ และในส่วนนี้เราจะมีทาง engineer หลังบ้านคอยบริการลูกค้าอยู่ตลอด เพียงแค่ลูกค้าเข้ามาในเว็บของพรีเมียมหรือว่าติดต่อมาที่บริษัท Premium Equipment and Engineering จำกัดด้านล่างนี้ได้เลยครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วแค่ไหน สุดท้ายนี้ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ
และก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ chiller รู้แล้วใช่ไหมคะว่า chiller มีบทบาทสำคัญขนาดไหนในระบบอุตสาหกรรม ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอย่าลืมติดต่อพรีเมียมมาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญหากลูกค้าท่านไหนไม่อยากพลาดสาระดีๆจากพรีเมียม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ติดตามพรีเมียมไว้ด้วยนะคะ